ว่ะ
บอกมาแล้วบอกมาแล้วแก้
กูเข้าซีนะ
ได้เวลา
ค้ำเลยค้ำเลยพวกเรา
อยากทำต้องไป
เหยียบที่
จุดอีกอีกโซนหนึ่ง
อีอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงปืนอยู่ซ้ายมืออ้าว
อุ้ย ส่องส่องหน้าต่างเห็นไหมอุ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยเกือบเกือบไล่ทันนะเนี่ย
อืม อืมอืม
ปื้มอยู่ไหนวะ
กูฆ่าคนอยู่
เอกตาย
เชีย
เชื่อผมไม่เห็นกระสุนไฟแก้วมันตัดตัวนั้นน่ะ
กูยุดกูยุดกูยุดซีกูยุดซี
แล้วมันวางที่ชาร์จ
กูยุดซีให้
โอเค
ต้องเข้าสามจุดเหรอ
โอเคปื้มเอาเลยเอาเลยกูเยอะกูเยอะ
ใช่ใช่ยึด
ดูไป
ยึดสามจุดอยู่
เฮ้ย ทำไม
ไม่ทันหรือเปล่า
ไปอี
โอ๊ย
กูไปอีกูไปอี
โอ้กูโดนละ
เฮ้ย เฮ้ยเรามีโอกาสแซงเรามีโอกาสแซงเรามีโอกาสแซง
เชี่ยเอ้ย กูเอาปืน กูกูกูล้มนะกูเอาปืนอือหือเฮียกูกูต้องเปลี่ยนปืนลูกซองนั้นมาแล้วว่ะ
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ยเช้าเฮ้ย
เฮ้ยกูมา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 เอฟกูมากูมาเอฟแล้วกูมาเอฟ
กูไม่ยอมตาย
ว้ายวายวาย
กูไม่ยอมตาย
วายแชมป์ว่ะไอ้เหี้ยแชมป์อยู่ดีว่ะเหี้ยแชมป์ห่างด้วยแชมป์สามสิบอ่ะ
เอาเรื่องอ่ะ
ห่างได้ไงวะ
โหดเกิน
ไอ้เหี้ยแม่งตานี้เหมือนจะไม่แชมป์
ฮีโร่โปรพี
ไอ้
เกินน้องพอกูพอกูไม่มีปืนพี่ปื้มเอาให้กูฆ่าใครไม่ได้เลยเหี้ยอย่างเซนที่ก็เกาะแตก
อย่างสวยงา
สวยงามครับ
ม อืม
เชี่ยกูเลยเอาทำประโยชน์วะ
อืม
มึงดูกูกูยืนโซนเป็นไงร้อยห้าสิบหก
โอ้โห เชียร์นักฆ่าวะ
เฮ้ยสกรรม อัปเดต
รอดชีวิตวะ
อีกแล้วเลย
เมื่อไหร่นะกูจะ อันนี้เลยสร้างรีบสร้างบ้าน
คิวแปดตัววะ